โอ้โห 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 อเมริกาเล่นแรงอ่ะ เห็นใจน้องๆมากเลยนะคะ ทุ่มเทมากๆเลยอ่ะ เล่นเอาสาวๆไทยเราเนี่ยล้มระเนระนาดเลยอ่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกรอดูเกมนี้เลย แอดเนี่ยยังเพิ่งจะฟื้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ไทยแพ้อันดับโลกยังไม่เปลี่ยน ประเดิมได้เซตอเมริกาถือว่าเยี่ยม กองเชียร์บราซิลนี่สุดยอด ลบ ศูนย์จุดแปด ก็ไม่มีอะไรเสียหาย ถึงแพ้แต่ดูแล้วสบายใจ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel นะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตีสามครึ่งนะคะ แมตช์ที่สาวไทยเจอกับอเมริกา ตอนนี้รู้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้ หนึ่งหกแปด Comment Channel จะมาพูดคุยในแมตช์นี้ในสไตล์ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะค่ะ ก็ทราบกันแล้วนะคะว่าสหรัฐอเมริกาชนะไทยเรา สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ แต่ต้องบอกว่าสาวไทยของเราอ่ะยอดเยี่ยมมาก เราได้เซตจากอเมริกานี่ต้องบอกว่าเลอค่ามากๆนะคะ ถ้าเราเนี่ย เอ่อ แพ้ สามต่อศูนย์ เซตเนี่ย เราจะโดนลบแต้มถึง สามจุดสาม คะแนนค่ะ แต่ด้วยความที่เราแพ้ เอ่อ สามต่อหนึ่ง เซตเนี่ย ทำให้เราโดนหักไปแบบจิ๊บๆเองอ่ะ หักไปเพียง เอ่อ ศูนย์จุดแปด คะแนนเท่านั้นนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยค่ะ เรามีคะแนนอยู่ สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน แต่ตอนนี้เราเหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง คะแนน ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ใดๆนะคะ ก็คือเล่นสนุกทุกเซต และสำหรับ เอ่อ อันดับ World Ranking ของเราก็ยังอยู่ที่อันดับ สิบสาม เช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมคะ สาวไทยของเราเนี่ย ใน ในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรองเขาทุกอย่างเลยนะ ได้มาหนึ่งเซตเนี่ยเก่งมากๆ เล่นเต็มที่ขนาดนี้พวกเราเนี่ยดูก็มีแต่ความสุขนะคะ ถึงจะแพ้ก็แพ้แบบประทับใจอ่ะ พอใจมากๆค่ะ ขอชมเชยทุกๆคนนะคะ ส่วนอเมริกาเนี่ยคือเขาทั้งแรงทั้งเร็วแล้วก็มาบล็อกแบบแน่นจริงๆเลยส่วนสถิติคะแนนของนักกีฬาที่เราทำได้นะคะ มาดูกันค่ะ น้องบีมได้ สิบสี่ แต้ม บุ๋มบิ๋ม สิบสาม แต้ม น้องสองได้ แปด แต้ม ยูฟ่า ห้า แต้ม โมเม ห้า แต้ม แนน สิบสี่ แต้ม เตย สาม แต้ม ชมพู่ หนึ่ง แต้ม และออมสิน หนึ่ง แต้มค่ะคุณผู้ชมคะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ สาวๆของเราเนี่ยยัง เอ่อ มีการเล่นแบบขาดขาดเกินเกินบ้าง อเมริกาเขาก็ลดแลกแจกแถมให้เยอะนะ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ยังดีนะที่เราเนี่ยเก็บมาได้หนึ่งเซตนะคะ คะแนนลบไม่เยอะ สนามนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะดูเบาที่สุดแล้ว อเมริกาเขามี เอ่อ นักกีฬา เอ่อ ชุดใหม่นะคะ หลายคนเลย เสียดายที่ฟอร์มเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่มาเท่าที่ควรค่ะแต่ยังไงนะคะ ภาพรวมเนี่ยค่ะ สาวไทยของเราเล่นดีขึ้นจริงๆ เล่นคมขึ้นมาก อาจจะเป็นเพราะว่านักกีฬาหลายคนเนี่ย เอ่อ อยู่ในจุดที่พีคนะคะ คือมีความกระหายที่จะเล่น และขอชื่นชมการเสิร์ฟตัดเกมรุกของเขานะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์กันมานะคะ ค่ะแต่ว่าน้องๆเนี่ยถึงจะดูอ่อม <laughs> แต่ชอบบรรยากาศสำรองของวันนี้ค่ะทุกคนอยากลงอยากจะโชว์ฝีมือทีมชาติก็ต้องแบบนี้นะต้องมีการแข่งขันกันภายในทีมนะคะและสำหรับโค้ชยะนี่นะคะต้องบอกว่าก่อนมาแข่งเนี่ยโอ้โห กองเชียร์ผิดหูผิดฝาผิดตัวเลยคือก่อนมาเนี่ยยังยับเลย <laughs> จากการสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าพอประเดิมแมตช์แรกแมตช์นี้นะโอ้โหเกมพลิกเลยอ่ะได้ใจคนไทยอย่างมากชอบตรงที่โค้ชยะเนี่ยเขาให้ตัวสำรองลงมาเล่นไม่ใช่เอาแต่ตัวจริงลงมาเล่นอย่างเดียวนะสำรองวันนี้เล่นดีไม่ได้เล่นแย่เลยนะคะเล่นดีมากเข้าตาหลายคนเลยมาพูดถึงนักกีฬากันบ้างนะคะ ความปังออร่าจับของนักกีฬาเนี่ยเริ่มเลยก็คือน้องนุกนิกกับน้องยูฟ่าค่ะ โอ้สองคนนี้นะแจ้งเกิดเลยอ่ะเปิดตัวได้สวยงามมากอ่ะเอ่อนุกนิกเนี่ยทำได้ดีเลยนะคะแล้วก็เอ่อช่วยพี่ชมพู่เล่นได้ดีมากแอบกระซิบนะคะถ้าโค้ช ไอ บี เค ดูอยู่เนี่ยคงจะเสียดายนะว่าคิดพลาดอีกแล้วและสำหรับน้องยูฟ่าเดบิวต์แมตช์แรกของ VNL นะน้องลงมาปั๊บก็เสิร์ฟเลยเสิร์ฟ ace ทำแต้มอีกโอ้โห เล่นเอาแบบคนไทยนี่เชียร์กันแบบกระหน่ำเลยนะคะตีสามครึ่งก็ตีสามครึ่งเหอะเนาะนุกนิกกับยูฟ่าสองสาวเนี่ยต้องบอกว่ามีความสดใสมีพลังวัยสาวมีความอยากเล่นน่ะและคนต่อมาก็คือโมเมค่ะแมตช์นี้เนี่ยประเดิมได้ดีมากตีดีเลยนะได้ห้าแต้มด้วยคุณผู้ชมคิดยังไงคะกับฟอร์มการเล่นของโมเมในนัดนี้คอมเมนต์มาคุยกันค่ะรวมๆเนี่ยนะคะนุกนิกโยฟ่าโมเมเนี่ยลงมาเนี่ยถือว่าช่วยเปลี่ยนเกมให้ดีขึ้นได้นะคะเชื่อว่าหลายคนนะให้ผ่านเลยดูน้องเนี่ยมีความกระหายที่จะเล่นเกมเราเนี่ยก็ถือว่าสูสีใช้ได้นะบอลแรกก็โอเค ติดตรงที่แบบตีแล้วติดบล็อกอะค่ะครั้งหน้าถ้าตีทัดบ่อยๆอาจจะเป็นแต้มมากกว่านี้ค่ะและสำหรับคนต่อไปก็คือบุ๋มบิ๋มค่ะโอ้โหต้องบอกว่า แอดอะสงสารบุ๋มบิ๋มเลยนะคือบุ๋มบิ๋มเนี่ยเรียกว่าโดนบททดสอบหนักมากกันในเกมนี้โดนเสิร์ฟจี้แบบจี้จี้จี้จนแบบบุ๋มบิ๋มเปิดบอลเป๋ไปหลายลูกเลยอะค่ะคาดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาแบบหมายหัวไปแล้วอะค่ะก็คือตัดเกมรุกของเราแต่ว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ยังคงแกร่งนะคะยืนได้จนสุดเกมอะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าน้องโอ้โหวิ่งแบบล้มลุกคลุกคลานน่าสงสารน้องมากๆเลยนะคะสำหรับน้องสองวิภาวีในแมตช์นี้นะคะเอ่อต้องบอกว่าต้องช่วยกว่านี้ค่ะเพราะว่าอาจจะยังดูขาดขาดให้หายไปเยอะนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยลองดูน้องสองเอ่อในแมตช์ที่สองต่อกันนะคะคุณผู้ชมคะและคนนี้นะจะไม่พูดไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าแบบได้คะแนนสูงสุดของสาวไทยเลยนะคะก็คือน้องบีมพิมพิชยากกรำหรือควีนบีมนั่นเองค่ะโอ้โหเล่นแบบได้ฉ่ำและปังมากเลยนะในนัดนี้ top score ในทีมได้สิบสี่แต้มอ่ะนี่ขนาดสลับกันลงเล่นนะโอ้โห ต้องเชื่อเธอเลยอะแมตช์หน้าจับตาดูให้ดีกันนะคะ Queen Beam ค่ะและมีแฟนๆเนี่ยชื่นชมนะคะบอกว่าลิฟต์ของเราวันเหนียวผิดปกติ เอ้า ก็ปิยนุชแป้นน้อยของเราอะดีกรี best libero ของอาเซอร์ไบจานซุปเปอร์ลีกเชียวนะพาทีมคว้าแชมป์มาเนี่ยต่างชาติทึ่งมาแล้วว่าลีลาการเล่นนี่แบบโอ้โหสาดบอลเป็นแต้มสาดบอลเป็นแต้มอะแฟนๆคนไทยแอบมีโพสต์นะคะว่าแมตช์เนี้ย ปิยนุชแป้นน้อยขุดดีจัดๆเลยถ้าหน้าบล็อกมาช่วยนางเก็บนะจะดีกว่านี้อีกไม่ได้อวยนะขอให้นางเนี่ยปังๆแบบนี้ทุกแมตช์ละกันจะอวยให้ฉ่ำเลยโอ้โห นี่คือคำชมนะคะค่ะ และมีแฟนๆยังพูดถึงโค้ชยะอีกด้วยนะคะพูดว่าต้องพูดถึงโค้ชยะค่ะใช่เลยโค้ชยะเนี่ยคือเปลี่ยนจากเดิมไปเลยนะขอบคุณโค้ชยะที่กล้าให้น้องๆได้ลงเล่นค่ะมีต่อค่ะบอกว่าเห็นด้วยเลยค่ะโค้ชแก้ทุกช็อตทั้งขอเวลานอกแล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นทุกคนทำได้ดี เอ่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ แบบนี้แหละค่ะแม่ทัพปลุกใจนักรบตลอดเกมโค้ชแก้ไขเกมเร็วๆใดๆจะแพ้แต่สนุกนะเชื่อว่าคนไทยหลายคนชอบค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทีมกันนะคะตอนนี้ไทยอยู่อันดับที่สิบสองอเมริกาอยู่อันดับที่ห้าและหัวตารางก็คือจีนค่ะอยู่อันดับที่หนึ่งสำหรับท้ายตารางเลยก็คือเกาหลีใต้อยู่อันดับที่สิบหกค่ะ ค่ะและสำหรับโปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกนะคะก็จะมีวันที่ สิบแปด พฤษภาคมไทยเจอกับเซอร์เบียเวลาเที่ยงคืนก็เป็นเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะและวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไทยเจอกับแคนาดาเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไทยเจอกับเกาหลีใต้เวลาตีสามครึ่งค่ะและนี่ก็เป็นโปรแกรมที่ไทยเราจะเจอกับแต่ละทีมนะคะค่ะสุดท้ายนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนึ่งหกแปดคอมเมนต์ด้วยค่ะไปละสวัสดีค่ะ